ครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับเด้อนะครับก่อนอื่นพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องใหญ่แหวงชาแนลนะครับ ขอบคุณครับ ครับวันนี้มากินอาหารญี่ปุ่นครับ อาหารญี่ปุ่น <laughs> ฮ้อนๆนะครับ บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้กินอาหารญี่ปุ่น ห่อละหกบาทนะครับ มาแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อฮ้อนๆนะครับ กินอาหารญี่ปุ่นง่ายๆนะครับ ห่อเดียวก็อิ่มได้ แซ่บๆครับแซ่บๆ ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนเด้อครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ